Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. สวัสดีกับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลายอัลฮัมดุลิลลาห์ ในวันนี้เรามาพูดคุยต่อนะครับเกี่ยวกับหนังสือญัมอุลฟาวาอิดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสองเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อญาติพี่น้องซิลละตุรรอฮิม ในวันอาชูเราะห์ ทีนี้เรื่องวันอาชูเราะห์นี่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเรา เราจะต้องมีการนับถึงว่าเดือนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกในอัลกุรอาน อินนะอิดดะตัสซุฮูรอินดัลลอฮ์อิสนาอาชะรชะฮรัน แต่จริงเดือนที่อัลลอฮฺตะอาลานับ นะ นะอัลลอฮฺตะอาลานั้นก็คืออะไรล่ะก็คือมีสิบสองเดือนด้วยกันทีนี้เป็นเดือนมุฮัรรอมนี่เป็นเดือนแรก ของแต่ละปี เดี๋ยวเป็นเดือนแรกของแต่ละปีนี่นะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนะสิบเอ็ดอย่างที่กล่าวมาแล้วนั่น ในสิบเอ็ดอย่างนั้นเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้ววันนี้ก็คือ ซิลละตุรรอฮิมที่มีกล่าวในหนังสือญัมอุลฟาวาอิด นะ ทีนี้วันนี้ก็จะพูดเรื่องอะไรล่ะซิลละตุรรอฮิม Kemudian adapun silaturahim itu หลังจากนั้นการติดต่อญาติพี่น้องนั้น Maka bahwasanya แท้จริง sangat tuntutnya เป็นสิ่งที่เรานะที่เขาใช้ให้เรานี้แสวงหากันมัน นั่นคือทำให้ได้ติดต่อญาติพี่น้องให้ได้ในวันอาชูเราะห์ นะคือหมายถึงว่ามีการติดต่อญาติพี่น้องให้ได้ในวันอาชูเราะห์พี่น้องเออ อามัดมุอักกัดเป็นสิ่งที่ว่ามุอักกัดหญิงนะเป็นสิ่งที่ว่ามีความตระหนักหญิงในการที่เราจะแสวงหาวันนั้น นะวันนั้นคือหมายถึง ทำไอ้นู่นก็แล้วทำไอ้นี่ก็แล้วนะสิบอย่างทำแล้วแต่ยังขาดพี่น้องอยู่นะพี่น้องเราอยู่แค่ไหนแล้วไกลเอออยู่แค่เออปานนั้นเลยแสดงว่าเราเนี่ยจะต้องมีการติดต่อพี่น้องโดยการติดต่อทางโทรศัพท์ก็ได้ นะคือหมายถึงว่าอัสสลามุอะลัยกุมโอ้พี่น้องของเราทั้งหลาย Dan sanya และแท้จริง telah menyebut setengah ulama แท้จริงได้กล่าวส่วนหนึ่งจากบรรดาอุลามะนะไม่ได้บอกว่าเคยเนาะแต่ว่านั้นแหละคืออุลามะนะเราฟังได้เลยนะอุลามะจะเป็น นะใครก็แล้วแต่แต่ว่าในวันจะบุญปาวาเอตนี่คือแสดงว่าตัวเซดาวุดนั่นแหละเป็นผู้ที่ได้กัดลอกมาได้เขียนมาให้กับเราจากภาษาอาหรับมาเป็นภาษา ภาษายาวีจากภาษายาวีเราก็ให้เป็นภาษาไทย นะอันนี้คือภาษาไทยเพื่อต้องการที่จะให้พวกเราทั้งหลายได้เรียนรู้กัน Bahasa berkata iya นะแกว่า Adalah bagi Sadiq นะแกว่าตรงนั้นนั้นแท้จริงคือหมายถึงเขานั้นมีเพื่อนมีไอ้เท้า มีเพื่อนและซอดิกหมายถึงไอ้เท้านะไอ้เท้าเอกเลอ มันไอ้เท้าเพเล่ยังbanyak kebajikannya คือไอ้เท้าของเขานั้นเป็นคนที่ทำความดีมากมาย นะคาลุยเม็ดนะความดีของเขานั้น lagi soleh และเป็นคนที่soleh กันแล้วลูก นะsoleh กันแล้วdi negeri Ajam ที่อยู่เมืองอาจัมโอ้คือเมืองอาจัมคืออื่นจาก เมืองอาหรับแล้วนั่นก็ถือว่าเป็นนะเป็นอะไรล่ะ นะ นะเป็นได้คือหมายถึงว่าอาจัมเพเลยนะอื่นจากอาหรับแล้วนะนะเราในอยู่ประเทศไทยนะก็แสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนอาจัมเหมือนกันเลยนะอาจัมเหมือนกัน Dan adalah ia duduk di mujawid di Mekah. ทีนี้คือหมายถึงว่าไอ้เท้าของฉันคนนี้นะ นะคือหมายถึงเขานั้นคือนั่งอยู่ที่มักกะนะมุจาวิดคือหมายถึงว่าแต่นั่งอยู่แก่มักกะนู่นเลย นะแต่อยู่แก่นู่นเลยนะ Dan adalah sepanjang-panjang malam ทีนี้ตลอดทั้งคืนนะแกนั้น malam tawaf ia แกตาวาฟ แกตาวาฟไม่หยุด Dan i'tikaf แล้วก็มาถึงอิติกาฟกันนะตาวาฟกันและอิติกาฟกันตาวาฟกันและอิติกาฟกันนั่นแหละ dan membaca Quran แล้วก็อ่านกุรอานกันโอ้โห Sepanjang hari คือตลอดทั้งวันทั้งคืนนะปะนั้นแหละนี่คือแสดงว่าดาโตนี้เป็นคนที่แข็งในเรื่องอิบาดาตมาก อ่านี่แหละพี่น้องนะทีนี้เราก็ทำปณิกันแล้วเนาะแต่นั่นแหละสุดท้ายแหละก่อนนะว่าปัญหา Dan adalah ia atas demikian hal itu ทีนี้คือหมายถึงแกทำอยู่ปะนั้นแหละอยู่ในสภาพปะนั้นแหละนะมีการตอวาฟมีการเอติกาฟมีการอ่านกุรอานอยู่ปะนั้นแหละเป็นเวลาบีบัตอัปโปตาฮุนบาโยคือหมายถึงหลายปีผ่านไป หลายปีนะบาโยนะคือผ่านไปก็ได้เนาะนะบาโยแปลว่ามากเลย Maka aku kirimkan akan dia emas ทีนี้ฉันก็ได้ไปควักให้กับแกนะ ที่ว่าแกนะเป็นคนอะไรเป็นคนที่อ่านไม่เก่งเป็นคนที่ตะว่าเป็นคนอ่านกุรอานเป็นคนนี้แหละนะคือหมายถึงแค่บอกควักทองให้แก Dan aku musafirkan negeri Yaman ฉันก็เดินทางไปที่เมืองยามันดูโอ้แกนู่นนะนะคือแต่ได้ว่ายามันกับมักกะก็มันไม่ไกลเลยนะแก่ๆกัน เป็นจีรานกันเนาะจีรานกันนั้นเลย นะ Maka aku dapatkan dia ทีนี้ฉันก็ได้ไปพบแก Soalnya telah mati พอไปพบทีหลังนะ นะคือหมายถึงแกก็ได้ ตายไปแล้วนะฮะสิ้นชีวิตไปแล้ว นะคือตายไปแล้วเลย Maka aku tanya akan anaknya ทีนี้ฉันก็ไปได้ถามลูกของแกนะ dalam daripada emas aku จากทองที่ฉันคว้าเอาไว้นั้นปันพลื้ล่ะ คือมาทองทองก็ฉันที่ฉันคว้าไปให้กับป้าของประสูนั้นนะอยู่ไหน Maka berkata mereka itu เขาเหล่านั้นก็ตอบว่า tidak bagi kami dengan dia pengetahuan พวกเราไม่รู้สักสักสิ่ง เราไม่รู้ว่าดังนั้นนะ นะเราไม่รู้ว่าป้านั้นไปคว้าไปเด็กไหนอยู่ไกลไหนเป็นพื้นไม่ไม่รู้ Maka duduk aku dalam hazan ที่ฉันก็นั่ง นะนั่ง นะอยู่ในอยู่ในสภาพที่ว่า hazan hazan คืออะไรล่ะมีความโศกเศร้าเสียใจไอ้แม่สู้เละเละทองของกู ที่ควักนั่น hazan เลยนะทองมันราคาแพงในทุกวันนี้ นะบาทนึงห้าหมื่นว่าเดี๋ยวนะพี่น้องดูว่าเป็นหกหมื่นเดี๋ยวไม่รู้อันนั้นคือแสดงว่าแพงนะแกก็เสียดายเลย Maka berdapat aku เดี๋ยวนี้ฉันก็ได้ไปพบ akan Malik Ibnu Dinar โอ้โหชื่อมาลิกฉันก็ไปพบกับมาลิกอิบนุดินาร์ดูในสมัยนั้นเลย Maka berkata ia แกว่า bagi aku แกมาถึงแกก็ตอบให้กับฉัน apa kelakuan kamu อะไรล่ะสภาพของเตือน นะของเตือนนั้นเป็นปลื้อเฮ saudaraku โอ้พี่น้องของฉัน Maka cerita akan dia นะทีนี้ฉันก็เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง Berkata ia พอเล่าให้ฟังแล้วนะ Berkata ia bagi aku นะแกก็ได้พูดให้กับฉันว่า apabila tengah malam daripada Jumaat มาถึงเวลาเที่ยงคืนของวันศุกร์พี่น้อง เที่ยงคืนของวันศุกร์ tidak tinggal นะ tawaf seorang ไม่มีใครตาวาฟสักคนหนึ่งตรงนั้นนะนะไม่มีใครตาวาฟแต่พอเที่ยงคืนนะสมัยนั้นแต่ไม่มีแล้วแต่ทุกวันนี้ห้ายาบ ทุกวันนี้คือมีคนตาวาฟหยิบที่นะตาวาฟนะคนมันมากนะนะสิบห้าล้านไม่ใช่ฮิต Maka berhenti kodar นะ Maka berhenti pada rukun dan makom ทีนี้ให้มึงไปหยุดอยู่ที่รุกุน และก็มากอมนะมากอมเรียกมากอมอิบราฮิมตรงนั้นเลยดูมากอมอิสมาเอลนะตรงนั้นเลยแกมากอมอยู่ตรงนั้นเลยแกรุกุนนะรุกุนฮะจัรอัสวัดก็ว่าไปเลย Dan teriak แล้วก็มาถึงมึงเรียกเลยนะ teriak มันไม่ใช่ร้องนะคือมาถึงเรียกนะเรียกเฮ pulan โอไอ pulan โอไอนั่น โอไอนี่นะ Maka bahasa ruhnya berkata-kata akan dikau ถ้าหากว่านะแกอยู่แค่นั้นวิญญาณเขาอยู่แค่นั้นแน่นอนคือมาถึงเขาสามารถที่จะตอบ นะตอบคำถามของเธอได้นะตอบได้เนาะ Maka bahasa segala ruh mukmin แต่จริงบรรดาวิญญาณของคนมุมินนั้น นะก็อยู่แค่นั้นแหละอย่างนี้อย่างซอเลห์คือมาถึงที่ดีๆนั้น berhimpun pada rukun dan makom คือมาถึงไปรวมกันนั้นทั้งปีเลยโอวิญญาณทั้งหมดนะไปรวมอยู่แก่รุกุนนั้นในกรรมกรรมตรงนั้นนั่นเลยเพราะอะไรที่เรานั้นอยากที่ไป อยากจะไปละพอได้ละพอวิญญาณของคนมุมินเราอยู่แค่นั้นแหละนะแต่นี่เราจะให้ไปตรงนั้นเรารู้ปานนั้นแล้วเราก็ได้ละโคและอะไรหาญาติของเรานั้นมาจากโคแก่นั่นโคแก่อัลลอฮ์ลูก โคแก่อัลลอฮ์เออแต่ว่าไม่ต้องนะแต่ว่าข้อได้ก็นั่นก็คือโดยการตะวัสซุล วับตะกูอิลัยฮิลวาซีละห์ปนั้น ปนั้นแหละฮะวิธีตาม Maka tanya olehmu akan dia ทีนี้ก็เธอก็ถามกับมันเลยนะ daripada emas kamu จากทองของสุเจ้านั้นเขาถามไปเลย Maka tatkala adalah pada malam ทีนี้พอถึงเวลากลางคืนของคืนวันศุกร์วันนั้น aku perbuat ฉันก็ทำนะตามที่มาลิกนั้นว่า นะ Seperti yang menyuruh akan daku เหมือนกับที่ว่านะแกได้ใช้ให้ฉันทำ Maka tanya maka tidak berkata akan daku seorang ไม่มีใครตอบรับสักคนเฮซีปูลานมาไม่เด้ง นะเอซีปูลานไม่มีใครตอบ เมื่อไม่ตอบปนั้น maka tatkala pagi-pagi aku พอถึงเช้าๆนะฉันนี่ cerita cerita akan dia คือฉันก็ได้เล่าให้ฟัง dengan barang yang berlaku กับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่คืนก็มาถึงเรียกก็แล้วอะไรก็แล้วนะคือไม่มีใครตอบรับสักทีหนึ่งเลยพอปนั้นบัดพูดแล้ว maka berkata ia Malik ที่มาลิกนั้นก็บอกว่าพูดละอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนั่นแหละอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน Ini laki-laki daripada isi neraka ว่าผู้ชายคนนี้เป็นชาวนรกทั้งทั้งที่อะไรตอวาฟบัยตุลลอฮ์ เป็นเวลา หลายปีแล้วก็มีการอิอติกาฟหลายปีแล้วก็อ่านกุรอานกันหลายปีแล้วกินแล้วที่ได้ด้วยเหตุอะไรสักที นะด้วยเหตุอะไรที่เป็นพันนั้นแล้วว่าเป็นชาวนรกนี่นี่แหละเถอะพี่น้องตกลงว่าอามานของเรานั้น นะเราจะเอาอะไรอามานก็ไปแลกกับสวรรค์ของอัลลอฮฺตะอาลามันจะเป็นเรื่องหายแล้วพี่น้องนั่นมันลำบากนะ นะตรงนั้นมันเป็นพันนั้นแหละที่เราจะต้องคิดมั่งเลย พิจารณามั่งว่าเรานั้นเป็นพรือนะเราเป็นคนชาวนรกแต่ถ้าเป็นพันนั้นแล้วเราก็เลยยาอัลลอฮ์ยาตุฮันเออคือมาถึงให้เรานั้นเป็นชาวสวรรค์เถิดนะฮะนะก็ปนุปนี้แหละนะก็เรื่องก็มัน นะ pergi ke Yaman ที่นี่เมื่อปนั้น Pergi olehmu ke Yaman ตั้งนั้นเธอก็ไปke Yaman ดูโอ้แกดู แกนู่นในเมืองยามันนะบอกว่าอะไรมัน ร้อยนะนะร้อยเลยไม่ใช่ Maka bahasanya dengan dia telaga. Nah, พอแต่จริงก็มาถึงแกเมืองยามันแกนั่นแหละมีบ่อบ่อนึงnamanya Bi'run Barahut. นะก็มาถึงชื่อว่าบ่อบาราฮุดนะบ่อบาราฮุดแต่ไม่ใช่นะไม่ใช่บาราฮุดบ้านเรานี่ไม่ใช่อันนี้บ่อบาราฮุดชื่อมัน บาราฮุดบ้านเรานั่น ที่ว่าอะไรที่เขาทำ นะไม้ไม้นั่นด้วยไม้อะไรพวกนั้นก็ บาราฮุดเหมือนกันเลยอันนี้ คือบารฮูต Berhimpun padanya segala ruh orang yang kena siksa คือมาถึงได้รวมกันไปนั้นอ่าคือมาถึงว่าวิญญาณของบรรดาผู้ที่ถูกลงโทษอยู่แก่นั้นเลยอ่านั่นแหละพี่น้องเออฮะเราก็เห็นใช่ไหมแล้วอ่าปนั้นเลย Dan jatuh di atas pintu jahanam คือมาถึงที่ประตูนรกญะฮันนัมอยู่ตรงนั้นเองนั่นคือมีกล่าวในหนังสือกิตาบเล่มนี้เนาะ เขามีหลักฐานเขาเลยเขาเอามาจากหนังสือกิตาบอะไรล่ะนะแต่เพื่อเราเจ้า นะ เจ้าฮารุน คอมไอ้ปานูเลยนะมีกิตาบอยู่หลายๆเล่มแต่มามาเขียนไว้ตรงนี้ Dan seru olehmu คือมาถึงให้เธอเรียกตรงนั้นเฮ้ฟูลันโอ้ไอ้ฟูลันนะ pada setengah malam berwalag แนวเที่ยงคืนเหมือนกันนะแต่ไปเด็กแค่นู้นแหละ maka puasa berkata ia akan dikau maka จะตอบให้กับเธอ นะจริงไหมล่ะนะมันก็จะตอบให้กับเธอ kata aku pergi kepada telaga itu ฉันก็ไปเลย นะพอไปนั้นฉันก็ไปพอไปตามกาเลยตามคำบอกของมาลิกเบนูดินัต นะแกบอกกัน นะ Telaga itu maka tiba-tiba dengan dua orang ini บังเอิญพอฉันไปนั่นนะฉันก็ได้ไปเห็นชายสองคนนะชายสองคนนะ dua orang นะ datang keduanya คือทั้งสองคนนั้นมา atau turun keduanya แล้วก็หรือว่าลงนะทั้งสองนั้น Maka berkata yang seorang bagi taulannya ดังนั้นคือได้กล่าวคนหนึ่งคนใดจากไอ้เท้าก็มัน จากไอ้เกลือก็มันจากเพื่อนก็มัน siapa engkau menjawab เดี๋ยวนี้มันตอบว่าคือคือใคร Ia kata aku ruh laki-laki yang zalim ฉันนี่คือเป็นวิญญาณนะผู้ชายคนหนึ่งที่โกงอันนี้แหละพี่น้อง ถ้าใครก็ตามที่ขี้โกงอะไรมันกัสซาฟะไลซะมินนี่ใครก็ตามที่ขี้ชอบขี้โกงพี่น้องเออนะแสดงว่าคนคนนั้นนั้นจะได้ไปอยู่ที่บ่อบาราฮุดพี่น้อง จำไว้ให้ดีนะ อย่าเอาบ่อบาราฮุดด้วยอยู่แค่ไหนล่ะก็ต้องอยู่อยู่อยู่ที่มาเรมากอมอิบราฮิมแถวนั้นนะหรือมากอมอิสมาเอลนะวิญญาณนั้น Adalah aku duduk mengabing นะ Makus nah makus นะ dan memakankan yang haram. <laughs> Makus นะ makus นะทีนี้ฉันเป็นคนที่ว่าเอานะเอานู่นเอานี่เอานั่นแล้วก็กินของที่ฮารามนะ makus นะไม่ว่าอะไร Maka dilontarkan akan daku na oleh malaikat maut ini เลยก็ malaikat maut ผู้ที่เอาวิญญาณนี่สัตว์วิญญาณของฉันนี่ kepada ini talaga กับอีหมายถึงว่ากับบ่อบ่อนี้แล้วบ่อบาราฮุดนี่ Berkata seorang yang lain kemudian คนอื่นบอกว่า akulah ruh Abdul Malik ฉันนี่แหละคือเป็นบ่าวของมาลิกอับดุลมาลิก anak Marwan คือลูกของมารวัน Adalah aku laki-laki yang zalim ฉันเป็นคนที่ zalim zalim เหมือนกัน นะ datang supaya seksa คือมาถึงฉันนี่คือมาเพื่อต้องการที่จะได้รับโทษ pada telaga ini ในโทษในบ่อนี้และเหมือนกัน Dan aku dengar bagi keduanya itu teriak ฉันก็ได้ยินนะจากทั้งสองคนกันเดียวนี้คือมาถึงโรงเสียงดัง teriak นี่คือดอกร้องเสียงดังเลยไม่ใช่แบบซุบซิบซุบซิบปนั้นไม่ใช่นะ ไม่ใช่ yang amat keras คือมาถึงฝักแข้งนะร้องเสียงนัดเดียวบอกอากบัดไม่กลัว ไม่กลัวนะเต้นนะนะกลัวไม่ละร้องเสียงนัดนั่น นะ Maka berdiri นะ tiap-tiap bulu โอ้ tubuh aku ที่นี่ทำให้ นะคนที่ตามรวร่างกายของฉันนั่นคือพองขึ้นโอ้นั่นเลยมันขี้กลาดเลยนั่นนะเสียงนักล่ะนะเราสักทีไปอยู่ในกูโบลงแลทีนะเออพอกูโบไปแต่ก็มาถึงว่าแต่เสียงอยู่ว่าดังนักปานนั้นนั้นคนพอกับคนพองพองแล้วไม่ใช่นั่นคือเรื่องของมันเลย นะ bulu tubuhnya daripada terkejut จากการที่ว่าขี้คลาดนะขี้คลาด Kemudian aku tilik dalam telaga itu หลังจากนั้นฉันก็เล่ในบ่อนั้นเลย นะในบ่อที่อะไรที่บ่อบาราฮุดนะ Dan ku suruhi terahi fulan seru และฉันก็เรียกนะ seru นะ seru เฮ fulan โอ้ไอ้ fulan นะโอ้ไอ้ไอ้ fulan นั่นเด้นะไอ้ไอ้ซอดิกนั่น Maka jawabnya มันก็ตอบ akan daku มันก็ตอบจากฉัน Daripada bau siksa คือมาถึงต่อกับฉันนั้นด้วยกลิ่นของการถูกลงโทษพี่น้องเอออันนี้แหละพี่น้องนะทีนี้เราคิดแลที่พี่น้องเออถ้าเราไม่ติดต่อญาติพี่น้องแล้วพี่น้องอะไรพนันเลยจะต้องอะไรล่ะฟังเชื่อมั่งนะฟังเชื่อมั่งในพี่ในน้องก็เรานั้นคืออย่าทำอะไรโกรธกันไม่ได้อะไรกันไม่ได้ใช่ไหมเราลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบยุฮิบบาลิอาคีมาอาคีมายุฮิบลินัฟซินะคืออีมานของคนหนึ่งจะไม่สมบูรณ์ จนกว่าเขาจะรักพี่น้องของเขาเหมือนกับเขารักตัวเขาเองมันแบบนั้นเลยที่เรารักแบบนั้นเลยจะต้องเป็นคนที่ว่ารักพี่น้องของเรา Dan pukul แล้วก็ทุบตีกันดู Maka berkata aku baginya ทีนี้ฉันก็ถามมัน นะ di mana emas yang aku kirim akan dikau ในละทองที่ฉันอ๋อควักเดินมานั่นแต่ยุ่งกับทองนะนะแสดงสมบัติของมันแหละใช่ไหมแน่ทองแหละ Maka katanya มันก็ตอบ นะ bertanam di bawah นะ running pintu นะคือมาถึงว่าคือฟังว่าที่นะขอบประตูนะ pada tempat pulang คือมาถึงของคนนั้นนะไปบอกว่าคนนั้น maka berkata aku ฉันก็ถามเฮ้ saudaraku โอ้พี่น้องของฉัน Dengan apa dosa datang akan dikau ด้วยบาปอะไรล่ะโอ้พี่น้องของฉันด้วยบาปอะไรล่ะที่ว่าเตือนได้ถูกการทรมานปนี้ pada tempat นี้ในที่ตรงนี้นะเอ้ปันพื้นล่ะ Maka dengan katanya maka dengan katanya maka ตอบว่า Sebab saudara aku perempuan โดยสาเหตุที่ว่าฉันนี่มีพี่น้องหญิงอยู่คนหนึ่งอ่านั่นแหละนะฉันนี่มีพี่น้องหญิงอยู่คนหนึ่ง นะพี่น้องก็นะมีน้องเจ้ามีน้องสาวเลยฮะมีน้องสาวอยู่คนหนึ่ง Maka bahwa ada ia fakirah คือหมายถึงน้องสาวของฉันเป็นคน นะคนปาเกตนะห้าเช้ากินค่ำกับเราพนี้เลยนะคือหมายถึงไม่มีอะไรยิ่งกันแล้วแล้วก็ห้าเช้ากินค่ำกันแล้วเป็นคนปากีรอกันแล้วแล้วกินอะไรที่เป็นคนจนนะคนปาเกตนี่คือคนไรละคนที่ห้าแต่กิน วันละหนึ่งร้อยแต่ก็ห้าได้ยี่สิบบาทสามสิบบาทไม่ได้ถึงนี่ก็คนปากีรอดาโตนี้พนี้เลยนะเด็กนี้พนี้เลย Maka aku tinggalkan dia negeri Yaman ทีนี้ฉันก็ได้นาง ฉันก็ได้ทิ้งมันที่เมืองยามันดู atau katanya di negeri Ajam หรือว่าที่เมืองอาจัมดูโอ้ตรงนั้นอาจัมนะ Maka bimbang aku dengan ibadat ฉันยุ่งแต่ทำอามัลอิบาดัตฮานี่แหละพี่น้อง Keranaว่ายุ่งแต่dengan ibadat kare lah ka dia tawaf Baitullah ไม่หยุดอิอติกาฟไม่หยุดอ่านกุรอานไม่หยุดถึงกันนั้นนะฉันอยู่แค่นู้นที่ฉันแต่ยุ่งเรื่องพนันเลยจะไม่เลย bimbang dengan ibadat dan mujawid di Mekah แล้วก็ฉันก็อยู่แค่มักกะนะ akan lu aku lupa dengan dia ฉันก็ลืมนึกมัน นั่นแหละคือแสดงว่าทำความดีนั้นไม่ได้ผลเหมือนกันเลยเนาะแต่ว่าเราไม่อะไรไม่ให้ความสำคัญกับพี่น้อง พี่น้องก็เราในอดีตประเดนั่นมาซิลละตุรรอฮิมนั่นคืออะไรว่าติดต่ออย่าพี่น้องนั่นที่ใครก็ตามที่ว่าทิ้งกับนะละทิ้งพี่น้องนั่นคือไม่เอาใจใส่กับพี่น้องนั่นคืออัลลอฮฺตะอาลาจะอะไรจะให้ริสกีของมันขาด นะกฎกฎอุรอฮิมนั่น Dan tidak aku bangkitkan dia หรือหมายถึงฉันก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยไม่ได้ถามข่าวอะไรเลยบรรลุปนี้ dengan sesuatu kepadanya ไม่ Maka tatkala aku mati ทีนี้พอเวลาฉันตาย Dihabas aku Allah Ta'ala atasnya Allah Ta'ala ก็ได้มาขังฉันแค่นี้เลยเอาว่าเพื่อ นั่นก็นะว่าทำความดีอัลลอฮ์ตอวัฟบัยตุลลอฮ์ต่อได้ปีนั่นแหละก็เกียรติกาบต่อได้ปีแล้วก็อัลกุรอานต่อได้ปีถึงขนาดนั้นแล้วนะก็อัลลอฮ์ตะอาลาก็มาถึงมาขังไว้กันในบ่อบาราฮูพี่น้องนะ Dan katanya engkau lupa akan dia bertelanjang ทีนี้มันบอกว่าเธอนั้นลืมมันนะปล่อยให้มัน นะเปลือยกายไม่มีเสื้อผ้าที่จะใส่น้องของมึงนั่น dan engkau pagi pakai นะคือหมายถึงว่าเธอนั้นนะเป็นคนที่อะไรล่ะเป็นคนที่ว่านุ่งนุ่งนี่แต่ว่า น้องของเธอนั้นเป็นคนลำบากเป็นคนยากนะหิว Dan aku kenyang นะคือหมายถึงเธอนั้นอิ่ม Dan demi ketinggian aku แล้วข้อสาบานกับความดีใจของฉันและความaku และความเกียรติของฉัน tidak aku kasihani akan orang yang memutuskan rahim คือหมายถึงฉันนี่ไม่ชอบกับคนที่ตัดพี่ตัดน้องพี่น้องเออ โดยการตัดพี่ตัดน้องคือไม่ดูแลไม่อะไรก็ไม่ได้พี่น้องเออฟังให้ดีแต่นะ bawa apa lagi นะกาบิรุนบาราฮูเขาก็พาฉันไปแน่ไปที่บ่อบาราฮูอ่าไม่ใช่บ่อพาราฮูดนั่นไม่ใช่บ่อบาราฮูดดูไปเมืองยามันดูฝากไปกันดู Maka bahasa aku naik saksi akan dia sebabnya ini ฉันคือมันนักศึกษามาศึกษาแต่จริงฉันนี่ถูกการทรมานเพราะนี่แหละ memutuskan Ibrahim โดยการที่ฉันนี่นะเป็นผู้ที่ตัดผีตัดน้องอ่านี่ได้พี่น้องนะอย่าแต่นั้นจ้ะในผีในน้องนะพี่น้องนะคือมาถึงอย่าแต่ตัดแล้วอย่าแต่กูจับยากกับผีกับน้องนั่น Maka mudah-mudahan nah, ดังนั้นคือมาถึงว่างว่าเฮ saudara aku โอ้พี่น้องของฉัน bahasa aku engkau pergi kepadanya เธอก็ไปแค่มันแหละนะไปแก่น้องข้าวกับกูดู dan engkau lihat akan halnya แล้วก็มาถึงเธอก็ไปแลสภาพของมันกัน dan engkau pohonkan akan dia แล้วก็มาถึงเธอก็ข้อนะข้อให้มันเป็นผู้แรกข้อให้มันฮาลายแล้วเนาะข้อบ่pohonมาถึงข้อ bahasa ia menjadi akan daku dalam halal คือมาถึงว่าให้ฮาลาลกับฉันในสิ่งที่ว่าฉันไม่เดียวเล่ปนูปนีหานี่แหละนั่นแหละที่ว่าคือ maka tidak baginya dosa pada pada Allah yang lain daripada ini ฉันไม่มีบาปอะไรเลยไม่มีบาปเลยบาปอันนี้อันเดียวดอกคือการที่อะไรการตัดผีตัดน้องตรงนี้ดอกพี่น้องเรากินแล่ที่ทั้งๆที่อะไรก็ว่าบัยตุลลอฮ์ทั้งๆที่มีการอิอติกาฟทั้งๆที่อ่านกุรอานที่บัยตุลลอฮิลฮารอมอยู่ตลอดเวลาแต่ด้วยการที่ว่าเราตัดผีตัดน้องนี่พี่น้องเข้านรก เพื่อเราปนั้นไม่เวอนะอย่าแต่นั่นเลยเวอ Maka maka aku pergi kepada tempat ia menaruh emas itu ฉันก็ไปนะตามที่มันบอกนั่นแหละนะฉันก็ไป Maka aku bongkar akan dia ฉันก็ขุดออกมานะ Maka aku dapat akan dia พอขุดมาก็พบเลยนะอยู่ตรงนั้น di atas barang yang aku kirimkan kepada สิ่งที่ฉันไปคว้าให้ทองให้กับมันนั่นมันก็ได้ Maka aku ambil akan dia ฉันก็เอาทองนั้น dan aku pergi kepada saudara ฉันก็พาไปยังพี่น้องของเขานั่น <laughs> Dan aku khabarkan dia akan khabarannya ฉันก็ได้บอกเล่านะสภาพของผู้อะไรผู้เป็นบังก็มันได้ตะวับบัยตุลลอฮ์เป็นการเอียติกาฟและก็อ่านกุรอานปนุปนีและก็ผลสุดท้ายคือชาวนรกบ่บาราหู <laughs> เพราะนั้นเลย Dan menjadi dalam hal kematianให้มันฮาลาลเลย Maka mengadu kepada Ta'ala keupaan dan kepayahan. ทีนี้คือมาถึงเป็นการฟ้องร้องกับอัลลอฮฺตะอาลากับความยากจนและก็ความลำบาก Maka aku beri akan dia ฉันก็ให้ไปนะ Suatu daripada emas itu คือมาถึงส่วนหนึ่งนะ suatu คือมาถึงส่วนหนึ่งจากทองนั้น dan berpaling aku daripadanya นี่แหละคือแสดงว่าคนเรานี่นะคือมาถึงว่ามีผีมีน้องมีอะไรแล้วคือมาถึงอย่าแต่ตัดผีตัดน้องเรา เรื่องฮิตฮิตไม่ใช่เรื่องฮิตเนี่ยนี่นั่น ที่ถนนคือคณะว่าตะวัฟบัยตุลลอฮ์นะมีการอิอติกาฟการอ่านกุรอานเป็นเวลาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแต่ผลสุดท้ายคือก้าวนรกพี่น้องอัลลอฮุอักบัรเดี๋ยวได้พี่น้องก็มันก็เป็นพื้นละไม่ให้เว้อนะไม่ให้มันก็ว่าพื้นละมันก็mengadu ia Ta'ala ทีนี้เลยก็ฟ้องร้องกับอัลลอฮฺตะอาลาว่ามันละจนมันนั่นลำบากอะไรแล้วที่นั่นพี่น้อง นี่เรื่องของมันเราเป็นปันนี้แล้วนะเราก็เอ๊ะนะเราคิดคิดบ้างเลย ทีนี้เป็นปนั้นแล้ว maka segionyo kota tidi bahawa seorang mukminin บรรดาคนมุมินเรานี่ bahawa ia hubungkan rahim จะต้องมีการติดต่อญาติพี่น้องซิลละตุรรอฮิมนั่นคือหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ดีนะนี่แหละเกิดแต่แดงว่าเรานี่แต่หากเราไม่เรียนนี่เราก็ไม่รู้เราทำได้ต่างเพศเลยเมื่อเป็นปนั้นเลยพี่น้องเออนะฮะทีนี้เราจะต้องระวังนะฟะซารูฮูคือจะจงระวังแล้วเรื่องนี้แต่หากว่าเราไม่ระวังล่ะก็แสดงว่าเรานั่นแหละจะเป็นคนที่เข้านรกพี่น้องเออ ทั้งทั้งที่เราขอดุอาว่าเพื่อละร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกีนาอาซาบันนาร์แต่ว่าเราทำของอะไรล่ะของที่ไม่น่าจะทำเราทำอันนี้แหละคือแสดงอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องเราก็ได้รู้ได้ศึกษาเมื่อเรารู้แล้วเราก็ไม่ใช่กันแต่ว่าได้ประสบการณ์ที่จะให้เรานั้นพ้นจากนรกของอัลลอฮฺตะอาลาวะกีนาอาซาบันนัรและก็ให้เราอัลลอฮฺตะอาลาช่วยรักษาเราให้พ้นจากนรกด้วยเถิดวันนี้ก็เพียงแต่นี้แหละวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วะมัฆฟิรตุบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีน